พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก แปดเจ็ดเจ็ดสี่สี่ แปดเจ็ดเจ็ดสี่สี่ เลขสี่ตัวที่ออก เจ็ดเจ็ดสี่สี่ เจ็ดเจ็ดสี่สี่ เลขสามตัวที่ออก เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่สี่ เลขสองตัวบนที่ออก สี่สี่ สี่สี่ เลขสองตัวล่างที่ออก หนึ่งสาม หนึ่งสาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หนึ่งสามสี่ศูนย์สอง หนึ่งสามสี่ศูนย์สอง เลขสี่ตัว สามสี่ศูนย์สอง สามสี่ศูนย์สอง เลขสามตัว สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง เลขสองตัวบน ศูนย์สอง ศูนย์สอง เลขสองตัวล่าง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หนึ่งสี่หนึ่งสองหก หนึ่งสี่หนึ่งสองหก เลขสี่ตัวที่ออก สี่หนึ่งสองหก สี่หนึ่งสองหก เลขสามตัวที่ออก หนึ่งสองหก หนึ่งสองหก เลขสองตัวบนที่ออก สองหก สองหก เลขสองตัวล่างที่ออก เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสิบสาม เลขสี่ตัว ศูนย์สามหนึ่งแปด เลขสามตัว สามหนึ่งแปด เลขสองตัวบน หนึ่งแปด เลขสองตัวล่าง ศูนย์ห้า วันที่ สิบสาม เมษายน หกสิบสาม เลขสี่ตัว หนึ่งเจ็ดแปดหก เลขสามตัว เจ็ดแปดหก เลขสองตัวบน แปดหก เลขสองตัวล่าง เก้าห้า วันที่ สิบสอง เมษายน หกสิบสาม เลขสี่ตัว แปดสี่สามหก เลขสามตัว สี่สามหก เลขสองตัวบน สามหก เลขสองตัวล่าง หนึ่งหนึ่ง สิบเอ็ด เมษายน หกสิบสาม เลขสี่ตัว หกสามแปดแปด เลขสามตัว สามแปดแปด เลขสองตัวบน แปดแปด เลขสองตัวล่าง สองเจ็ด ครับ